สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ดูบรอฟนิกนะคะ วันที่ 4 วันนี้เราจะเดินไปประมาณ 4 กิโลนะคะ กว่าๆ Interesting
แถวนี้อยู่ระหว่าง Lapad กับ Babin kuk นะคะ ซึ่งเป็นเมือง ในโซนดูบร้อฟนิก
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนโปรเมนาเร่นะคะ โปรเมนาเร่ใช่
Promenade.
โปรเมนาเด บรรยากาศประมาณอิตาเลียนนะคะ เดินมาแล้วครึ่งทาง เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ เป็นทางลงหาดนะคะ มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
Yeah. Yeah. สองข้างทางก็จะมีร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ ช็อปขายทัวร์ ต่างๆ
Njemu ja ovako naplatim po nabavnoj cijeni.
ร้านกาแฟคลาสสิกมากๆนะคะ ที่นี่โครเอเชีย แถวยุโรปคลาสสิกทุกที่เลยร้านกาแฟ อารมณ์จะประมาณป่าตองนะคะ ภูเก็ตบ้านเรา มีช็อป มีร้านขายทัวร์ มี ทุกอย่าง แต่ไม่มี ร้านส้มตำแค่นั้นแหละ นะคะบูติก ข้างหน้าเราเป็นทะเลนะคะ ข้างหน้าเราเห็นแล้วปลายทางเป็นทะเลนะคะ มีเกาะอยู่ตรงปูนด้วย
ตอนนี้เราเข้าเขตเมือง Babin kuk นะคะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งในของดูบร้อฟนิก น่าจะเป็นอำเภออะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราเข้าเขตเมือง Babin kuk นะคะ เป็นอีกเมืองในดูบร้อฟนิก ที่สวยงาม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ จะมีถนน เขาจะทำถนนเป็นทางที่เดินเลียบ ภูเขานะคะ ใช้ชมวิวแล้วก็ออกกำลังกาย
น้ำทะเลใสมากๆนะคะ ประมาณ 17 องศา ไม่ใช่ทะเลทรายนะคะ ไม่ใช่พื้นทะเลพื้นทรายนะคะ เป็นพื้นหิน หินกลมๆเล็กๆอะค่ะ พื้นหินไม่ใช่พื้นทราย มีแมวด้วยนะคะ แมวที่โครเอเชียก็เหมือนกับแมวหมาบ้านเรานะคะ อยู่เต็มไปหมดเลย น้องมานอนอาบแดดค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ มีมุมถ่ายรูปที่แบบกิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากที่ได้ยินเขาคุยกันน่าจะเป็นอังกฤษนะคะ ดูมุมนี้นะคะ กระโดงเรือไหมเขาเรียก เรือใบใบเรือ สวยค่ะ <laughs> บรรยากาศดีมากๆ
ทางเลียบหาดนะคะ ชมทะเลชมวิวสวยงามจริงๆ ทุกที่ก็จะก่อด้วยหินสร้างด้วยหินนะคะ หลังคาสีส้ม
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทางเดิน ชมริมหาดนะคะ ทางเดินยาวไกลค่ะ แล้วก็ดูคลาสสิก เหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็เก็บภาพสวยๆนะคะ บรรยากาศดีงามจริงๆเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าทางเดินจะรอบเกาะหรือเปล่านะคะ แต่เรามาไกลแล้วนะเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีห้องอาหาร โรงแรมนะคะหรูๆ ติดกับทะเลเลย บรรยากาศหลักล้านเลยวิวหลักล้าน เราลองลงไปดูข้างล่างนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษกว่านี้หรือเปล่า มีทางลงอยู่เรื่อยๆนะคะ มีทางลงเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟก็มีค่ะ ทางลงลักษณะนี้ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ หรือว่าจะล่องเรือหรือว่าลงเรือได้ ก็จะประมาณนี้
ไปต่อกันค่ะ จะสังเกตได้ว่าด้านขวามือก็จะมีร้านเคาน์เตอร์ทัวร์ด้วยนะคะ ก็จะมีพวกทัวร์ล่องเรือชมบรรยากาศแล้วก็พวกดำน้ำอะไรประมาณนี้
มีทางลงชมทะเลด้านล่างนะคะ ถี่มากเลย ดูนะคะ ตรงนี้ดิอันก็มีอีกที่หนึ่ง แล้วก็ถัดไปก็อีกที่หนึ่ง โอ้ สวยงาม
อีกมุมหนึ่งนะคะที่สวยงามภาพบรรยากาศองศาได้ค่ะสวยค่ะ ดอกหญ้าในซอกหินข้างทางสวยนะคะ เก็บมาฝาก
เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอโรงแรมหรูนะคะ Royal Palace Royal Palace ชัด
Bitte?
This hotel is high
Royal Princess.
อ๋อ Royal Princess ภูเขาหินนะคะ ที่เราเห็นไกลๆ แล้วก็มีหอคอยด้วย เราเดินมาจากทางนี้นะคะ แล้วก็สามารถเดินไปต่อได้เรื่อยๆ เรากำลังเดินกลับไปอีกฝั่งนะคะ เป็นวงกลม ไม่แน่ใจว่าทางนี้เดินได้ไหม เราเดินมาแล้ว3 กิโลกว่านะคะ
บรรยากาศข้างทางนี่ลืมเหนื่อยเลยค่ะ
ว้าว บรรยากาศฝั่งนี้ก็ งดงาม ดูนะคะ สิ่งก่อสร้างของเขาจะสร้างด้วยหินขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าบ้านเมืองเขามีภูเขาเป็นภูเขาหินนะคะ ก็จะคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งรูปทรงสถาปนิกการก่อสร้างนะคะ โดดเด่นก็จะมีหลังคาสีส้ม ข้างหน้านะคะทางโบสถ์นู้นชื่อโรงแรม Valama Collection Dubrovnik President นะคะ เป็นโรงแรม 5 ดาวนะคะ โอ้ ติดทะเลไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ บรรยากาศ 5 ดาวจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูชายหาดนะคะ เป็นพื้นแบบไหน พื้นทรายเหมือนบ้านเราหรือเปล่า ไม่ใช่พื้นทรายนะคะ เป็นพื้นหิน เป็นหินแบบนี้นะคะ ไม่ได้พื้นทรายแล้วก็ทำให้น้ำใสนะคะ น้ำทะเลใส ไม่เป็นฝุ่นในท้องทะเลนะคะ
ทะเลน้ำวันนี้อยู่ที่ประมาณ 17 องศานะคะ โอ้ สวยงามค่ะ
Morgen andere Seite vom Bauer war Royal Princess, aber das haben sie gefällt gar nicht. Warum? Habe ich gebucht, billige Zimmer.
เรากำลังเดินลง ภูเขานี้นะคะ เดินถนน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะไปเจอ ทะเล แล้วก็เดินเลียบทะเล จนครบวงกลมมาค่ะ เพราะว่า แหลมนี้หรือว่าเกาะนี้นะคะ มันจะยื่นออกมานะคะ ชะง่อยมันจะยื่นออกมาเป็นคล้ายๆกับเราสามารถเดินรอบได้ แต่ก็จะมีจุดหนึ่งที่เราต้องข้ามไปแล้วก็มาอีกทางหนึ่งเพื่อให้ครบรอบ ไม่แน่ใจว่าเรามาถูกทางหรือเปล่านะคะ ที่สำคัญแต่ว่าเรา ฝั่งขวามือของเราเนี่ยจะเป็นทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงไปทะเลนะคะ แล้วก็เดินรอบเดินเลียบไป จะเข้าเมืองค่ะ จะครบรอบพอดี ตรงมุมนี้นะเขาเขียนว่า That's crazy little son of a beach a beach Copacabana ตรงนี้เป็นชื่อหาดโคปาคาบาน่าบีชค่ะ มีมุมกาแฟนะคะ มุมนั่งพักผ่อนหลังจากเดินมาเหนื่อยๆ สวยนะคะ เรามาดูคำคมกันนะคะ
Super.
ขำๆนะคะ เรามาดูวิวฝั่งนี้กันนะคะ สวยงาม ชายหาดเป็นหินนะคะ ไม่ใช่เป็นพื้นทราย ดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง เราอยู่ที่โอพากาบาน่าบีชนะคะ ที่โครเอเชียดูบรอฟนิก ตรงสะพานด้านหน้ามันคล้ายๆกับพระราม8บ้านเรานะคะ มันกึ่งกึ่งเกาะนะคะ ตรงนี้ บรรยากาศดีมาก ชายหาดเป็นพื้น หินนะคะ ไม่ได้พื้นทราย ทะเลโครเอเชียน้ำใสมาก เนื่องจากไม่ใช่ พื้นทราย มันก็เลยไม่มีละออง
บรรยากาศสวยงามมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ลองมาเที่ยว โครเอเชียค่ะ
แนะนำนะคะสำหรับคนไทย ให้มาช่วงเดือนปลายพฤษภาคมนะคะ จนถึงเดือนมิถุนา เพราะถ้าเกิดว่าเลยจากนั้นแล้วเนี่ยอากาศจะร้อนมาก ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ 19-20 องศากำลังดีนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนหรือว่า ลมแรงก็จะ บรรยากาศก็จะดีมากๆเลย เดินเหนื่อยๆนะคะ ได้น้ำเย็นๆ มีอุตส่าห์มีเบียร์สิงห์เสิร์ฟถึงนี่ด้วยนะคะเพลิดเพลินค่ะ
นั่งพักนะคะ นั่งพักอยู่แป๊บหนึ่งแล้ว <laughs> เราก็เดินทางต่อค่ะ จะไปในเมืองนะคะ ที่ทาง ตรงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า แต่ก็เส้นทางก็จะเพลิดเพลินนะคะ ไม่รู้สึกเหนื่อย บรรยากาศดีค่ะ ช่วงนี้แดดบ้างฝนบ้างนะคะ พฤษภา
ระหว่างทางขวามือก็จะมีบาร์นะคะ ดูสะพานพระราม8 <laughs> สวย
ระหว่างทางก็แวะชมนกชมไม้นะคะ ดูนะคะนางนวล เรือล่อง ไปที่ดูบรอฟนิกนะคะ เป็นเรือเป็นทริป มีลันด้วย
นางนวลเจ้าเอ๋ย ได้แค่นี้แหละ
เมื่อกี้ถามข้างทางแล้วนะคะ เขาบอกว่าทางนี้ ถามเขาว่าทางนี้ไปได้ไหม ไปทะลุในเมืองไหม เขาบอกว่าได้ เราก็เลยเดินแบบสบายใจนะคะ ไม่ต้องกังวล ดูนะคะ บ้านเมืองก็สวยมากๆเลย ฝนเริ่มตกหน่อยๆแล้วนะคะ เราใกล้สะพานเข้ามาทุกทีนะคะ แต่สะพานนี้เราเดินขึ้นไม่ได้นะคะ จะนั่งรถหรือไม่ปั่นจักรยานได้ค่ะ เขาห้ามเดิน บรรยากาศที่สุดไหม บอกเลยที่สุดดูบร้อฟนิก <sighs> สวยค่ะ เราเห็นสะพานใกล้ๆมากเลยนะคะ ตอนนี้ เมื่อวานเรามานั่งรถบัสมาอยู่ที่สถานีรถไฟตรงสถานีรถบัสตรงนี้นะคะ แล้วก็เราเดินไปเรื่อย แล้วก็ขึ้นรถกลับนะคะ แล้วก็ที่ข้างๆ ตึกนี้นะคะ แถวนี้จะมีเรือใหญ่นะคะ เรือสำราญจอดอยู่2ลำ ลำหนึ่งบรรจุผู้คนลูกค้าก็ประมาณ 4,000 คนนะคะ เรามาแล้วนะคะ เมื่อวาน แล้วก็วันนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศดีค่ะ เราเดินรอบเกาะแล้วนะคะ รอบแหลมกึ่งเกาะนะคะ ทางซ้ายเราจะเป็นทะเลนะคะ ขวามือก็จะเป็นบ้าน สไตล์โครเอเชีย หลังคาจะไม่ยื่นมาเยอะนะคะ หน้าต่างก็จะไม่มีอะไรนะ ที่ยื่นออกมา ปิดหน้าต่างนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลังคาเขาจะเป็นสีส้มๆนะคะ ทั่วเมืองนะคะ ทั่วเมืองดูบรอฟนิก ซึ่งเป็นสไตล์ บ้าน ในของ ชาว Croatia นะคะ
ก็จะเดินผ่านมารีนาฟราป้านะคะ ฟราป่า ไม่แน่ใจออกเสียงถูกตามบ้านเขาหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่จอดเรือที่เราเรือสำราญใหญ่ๆนะคะ เมื่อวาน
ฝั่งนี้จะมีการก่อสร้างนะคะ เขาขยายพื้นที่ ฝั่งตรงข้ามนนที่เราไปมาเมื่อวาน ท่าเรือ น้ำลึก วันนี้เราเดินวนเกาะนะคะ วนไปแหลมนะคะ จากจุดเริ่มมาถึงจุดที่สิ้นสุดนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง เดินแบบเพลินๆนะคะ ประมาณ 8 กิโล ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเดินประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับทริปดูบรอฟนิก สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปชมเมืองวิกตอเรียนะคะ ซึ่งห่างจากเมืองเก่าไม่มากนักนะคะ ซึ่งเมืองเก่าอยู่ระหว่างโบริโนวากับวิกตอเรียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะพรุ่งนี้